ยากรดูเห็นมุมแบบ สามร้อยหกสิบ องศากันเลยนะคะ สวยมากๆ
ว่าที่เป็นป้ายพัทยาสีส้มๆแล้ววันนี้
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่ City Coffee พัทยานะคะ ซึ่งมันอยู่บนเขาค่ะทุกคนเขาพระตำหนักใช่ไหม นี่แล้วมันก็จะเห็นวิวทะเลแบบนี้เลย แพนมาตรงนี้ตามมาตามมาค่ะ ซึ่งวันนี้ดอกไม้ก็ เท่าที่เห็นนะคะทุกคนนี่ ดูดูวิวพัทยาก่อนดูเห็นมุมแบบ สามร้อยหกสิบ องศากันเลยนะคะ สวยมากๆ แนะนำว่าให้มาช่วงเช้าหรือไม่ก็ช่วงเย็นนะคะทุกคน แล้วก็ตอนนี้คือแบบแดดแรงมากล่ะ แดดประมาณบ่ายสองอ่ะฟ้าขึ้นแน่
ไปดู อืม ไปดูป้ายพัทยา
อ่าเดี๋ยวเราพาไปดูตรงโน้นนะคะ จะเป็นป้ายพัทยาซิตี้นั่นเองค่ะจะต้องดูรถด้วยนะทุกคนค่ะ นี่แล้วตอนนี้นักท่องเที่ยวก็แบบเยอะมากนะคะ คนเยอะมากๆเลยค่ะ วันนี้เป็นวันหยุดยาวด้วย แนะนำว่าให้ทาครีมกันแดดนะคะทุกคนทาแล้วกับย้ำๆๆให้มานะ แดดแรงมากอะวันนี้
นี่อันนี้ก็เป็นมุมอีกถ่ายรูปอีก
จ้า นี่ก็เป็นมุมหนึ่ง นี่ตรงนี้นะคะ เราจะอยู่กันที่ข้างหลังป้ายคำว่าพัทยาซิตี้ค่ะ แล้วตรงนี้นะคะก็จะเป็นอะไรนะแหลมบาลีไฮที่เขาแบบขึ้นท่าเรือไปเกาะล้านนะคะ
แหลมบาลีไฮ
ทุกคน ตรงนั้นก็จะเป็นเรือพวกแบบว่าคาเฟ่ตกหมึกค่ะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะคะ ลงไปชมข้างล่างค่ะ ข้างหลังป้ายพัทยาซิตี้นะคะ ตามลงมาเลย ก็จะมีบันไดลงแบบนี้นะคะ จับราวไว้ด้วยนะ
ค่อนข้างจะชันมากนิดนึง
มันชันมากๆเลยค่ะ นี่ถึงแล้วค่ะทุกคน ตรงนี้นะคะก็จะเป็นป้ายพัทยาซิตี้นั่นเองค่ะ ที่เป็นป้ายใหญ่ ๆ ที่เขาใช้แบบโปรโมทเมืองพัทยานะคะ หลายๆคนอาจจะเคยเห็นนะนี่ คือแบบไกลมาก เดี๋ยวเราให้เราชมแค่ตรงนี้นะคะ เพราะว่า เราไม่เดินไปนะมันเหนื่อย
ร้อนมากเลยนะคะตอนนี้
มันร้อนมากวันนี้นะคะ นี่ดูโอ้โหสปีดโบ๊ทอะไรเพียบเลยนะคะ แล้วก็วันนี้คนไปเกาะล้านคือเยอะมากดูสังเกตจากรถนะ รถจอดเยอะมากดูคนเหมือนหนอนเลยค่ะ ที่กำลังเดินืเข้าไปเอ่อข้ามฝั่งไปเขาเรียกอะไรไปเกาะล้าน
อ ม ไปก่อนร้าน
อืม คนเยอะมากๆ เสียวอ่ะ ดูดิ
ไปเดินตรงนั้นไหม
ไม่แน่ใจว่ามีเก้าอี้หรือเปล่า ใช่แล้วก็มี อืม
ใช่ไหม
จี แอล เอส
เอ่อเนี่ยมันมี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  เอ ที ไมด้านหลัง
อ๋อมีอ๋อ
กินไหม
อะไร
กินไหม
อะไร
เค้กกินไหม
มาดิมาดิ
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าบอกทำมาไหม
มันบอกหน้าทำใหม่มั้งบอก บอกว่าสีก็ไม่มาสีเดียว